โลกของเราทุกวันนี้เปิดกว้างและเสรีในเรื่องเพศมากขึ้นเราจึงได้เห็นละครซีรีส์เกี่ยวกับเพศทางเลือกเยอะขึ้นทั้งชายรักชายหรือที่เรียกว่า boy love และหญิงรักหญิงหรือที่เรียกว่า girl love แถมยังได้รับผลการตอบรับอย่างดีมากวันนี้เราเลยจะมาแนะนำซีรีส์แนวหญิงรักหญิงแบบฟินๆพล็อตเรื่องน่าสนใจน่าติดตามบอกเลยว่าทำถึงทุกเรื่อง หนึ่ง ทฤษฎีสีชมพู จี เอ พี The Series เรื่องย่อ หม่อมสามหรือคุณสามผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปด้วยรูปลักษณ์รวยทรัพย์และสติปัญญาเธอคือผู้หญิงที่ทำให้ม่อนเติบโตขึ้นมาและอยากจะเป็นให้ได้แบบนั้นม่อนถึงขนาดยอมสมัครเข้ามาทำงานที่เดียวกันเพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดอาจจะเพราะตอนเด็กๆม่อนฝังใจกับรอยยิ้มกว้างจนหน้ายับไปหมดแบบนั้นจนมันกลายเป็นความรักในรูปแบบที่ม่อนก็ไม่อยากจะเชื่อว่าผู้หญิงสามารถตกหลุมรักกับผู้หญิงด้วยกันเองได้แต่เพราะเราแตกต่างกันเกินไปทั้งฐานะชาติตระกูลและอายุที่ห่างกันถึงแปดปีมิหนำซ้ำยังเป็นเพศเดียวกันอีกแค่เริ่มต้นความรักของม่อนก็เป็นไปไม่ได้แล้วแต่จะทำยังไงล่ะก็มันรักไปแล้วนี่นาถ้าถอยหลังไม่ได้ก็คงทำได้อย่างเดียวนั่นคือเดินหน้าต่อไปความแตกต่างเหรอ มันคงไม่สำคัญเท่ากับหัวใจหรอก นักแสดงนำสโรชาจันกิมฮะ คุณสาม รีเบคก้าแพซีเซียอาร์มสตรอง ม่อน สอง The Dreamer Condo Barrister สถาปนิก มินิซีรีส์แนวยูริอย่าง The Dreamer Condo Barrister สถาปนิกเป็นซีรีส์หญิงหญิงที่บอกเล่าเรื่องราวของปองขวัญสถาปนิกสาวที่ต้องเจอโจทย์ยากอย่างการออกแบบคอนโดที่มีคอนเซปต์ green design ถึงแม้ว่าเธอมีความเชื่อในเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและทำให้เกิดประโยชน์อยู่แล้วในชีวิตธรรมดาแต่การการออกแบบคอนโดมิเนียมให้มีลักษณะที่สอดคล้องกับ green design และ eco-living ที่สุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นอกเหนือจากเรื่องราวชีวิตของสถาปนิกสาวที่ต้องออกแบบคอนโดให้สำเร็จแล้วซีรีส์ยังนำเสนอมุมมองเรื่องราวความรักไปพร้อมๆกันด้วยไม่ว่าจะเป็นเทสสถาปนิกรุ่นน้องของปองขวัญที่มีนิสัยขี้เล่นอารมณ์ดีและมักหยอดคำหวานใส่ปองขวัญอย่างทีเล่นทีจริงจนกระทั่งปองได้พบกับเติ้ลบาริสเตอร์สาวที่เปิดร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆที่พักของเธอและด้วยสถานการณ์ที่ทำให้ปองต้องมารู้จักกับเติ้ลความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มพัฒนาขึ้น สาม พลูโตนิทานดวงดาวความรัก ซีรีส์ GL โรแมนติกดราม่าอย่างพลูโตนิทานดวงดาวความรักที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันบอกเล่าเรื่องราวของไออุ่นหญิงสาวที่ได้รับการไหว้วานจากฝาแฝดของเธออย่างอบอุ้มให้ไปบอกเลิกแฟนสาวอาย่างเมทาวีในคืนที่เจ้าตัวกำลังจะเข้าห้องหอด้วยเหตุผลที่ว่าไออุ่นนั้นหน้าเหมือนกับอบอุ้มอย่างกับแกะแต่แล้วอบอุ้มก็ได้ประสบอุบัติเหตุทำให้ต้องนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลไออุ่นที่ได้ตอบรับคำไหว้วานจึงดำเนินการตามคำขอร้องแต่เมื่อเธอได้พับกับเมทาวีทนายสาวที่ประสบอุบัติเหตุจนทำให้เธอตาบอด ทำให้เธอไม่กล้าที่จะบอกเลิกแต่กลับสวมรอยเป็นฝาแฝดของเธอเสียเอง อีกทั้งเมทาวีเองก็เข้าใจว่าเธอคืออบอุ้มความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรติดตามได้ในพลูโตนิทานดวงดาวความรัก สี่ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงซีรีส์ GL ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายยอดนิยมในชื่อเดียวกันบอกเล่าเรื่องราวขององศาเด็กสาวมัธยมปลายที่แอบชอบซันเพื่อนร่วมห้องแสนสวยและเก่งองศาไม่กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองเก็บไว้เพียงแอบมองและแอบปลื้มอยู่ห่างๆแต่แล้วองศาก็ได้รวบรวมความกล้าไปบอกฝันดีในอินสตาแกรมแต่ก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายจนได้มีโอกาสเลื่อนสถานะมาเป็นคนคุยและเอลินเด็กสาวที่มาพร้อมฉายาเอเลี่ยนเพราะเธอไม่เหมือนกับใครทั้งยังไม่มีใครอยากยุ่งกับเธอแต่ก็มีรุ่นพี่อย่างลูน่าที่อยากเข้ามาทำความรู้จักและใกล้ชิดกับเอลินมากขึ้น เป็นเรื่องราวความรักของหญิงสาวสองคนที่ค่อยๆเรียนรู้และค้นพบความรู้สึกของตัวเองเป็นเรื่องราวที่อบอุ่นอ่อนโยนเต็มไปด้วยความน่ารักและความประทับใจ ห้า เลิฟซีเนียพี่วักครักหนูได้ไหม ซีรีส์ GL ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเช่นเดียวกันบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในรั้วมหาลัยคณะวิศวะเมื่อมะนาวเด็กสาวเฟรชชี่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับเลือกให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ในขณะเดียวกันเกียวซ่ารุ่นปีพี่สองคณะวิศวะสาขาไฟฟ้าได้รับเลือกให้เป็นประธานนำเชียร์หรือที่เราคุ้นเคยกันในฉายาเฮดวักทำให้มะนาวที่มีโอกาสได้เจอกับเกียวซ่าก็ตกหลุมรักและแอบชอบเธอในทันทีทั้งคู่ต่างก็ได้ทำกิจกรรมต่างร่วมกันและมีความสนิทกันมากขึ้นประกอบกับเรื่องราวของการรับน้องในคณะวิศวกรรมศาสตร์ เรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามในเลิฟซีเนียพี่ว่าครักหนูได้ไหม สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นั้นนำเสนอมุมมองความรักเรื่องราวของคนสองคนที่ค่อยๆเรียนรู้และค้นพบความรู้สึกของตัวเองมีทั้งความน่ารักอุปสรรคความอบอุ่นบอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามรับชมมากๆ หก The Secret of Us ใจซ่อนรัก ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายอีกเช่นเคยโดยมีเรื่องราวกล่าวถึงฟ้านดาแพทย์สาวที่ต้องการซ่อนความเจ็บปวดจากการถูกหญิงสาวคนรักทิ้งไปในอีกแต่ความบังเอิญกลับทำให้เธอต้องพบกับอดีตคนรักอีกครั้งในฐานะเอิญนางเอกสาวดาวรุ่งทำให้เธอต้องกลับมาสับสนกับตัวเองอีกครั้งเรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่เคยเป็นคนรักกันมาก่อน เมื่อแยกทางกันไปและได้กลับมาเจอกันอีกครั้งความรู้สึกเก่าๆที่วนกลับกลับมาพร้อมอุปสรรคต่างๆทั้งจากคนรอบข้างและจากตัวเองที่ทั้งคู่จะต้องผ่านไปให้ได้ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นั้นบอกเลยว่ามีความเข้มข้นเป็นอย่างมาก อีกทั้งนักแสดงก็น่าสนใจมากๆเลยด้วยเคมีเข้ากันสุดๆใครที่เป็นแฟนนิยายหรือคนที่ชอบดูซีรีส์แนวนี้ก็ต้องติดตามและไม่พลาดที่จะรับชมซีรีส์เรื่องนี้เลย เจ็ด ปิ่นภักดิ์ เดอะรอยัลปิ่น ซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าอย่างปิ่นภักดิ์ดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันบอกเล่าเรื่องราวของหม่อมเจ้าหญิงอนิลพัฒน์เสวตวาริศและหม่อมราชวงศ์ปิลันทิตากสิดิตที่ทั้งสองจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมครอบครัวแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเอง สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นั้นก็ได้นักแสดงคู่จิ้นที่กระแสตอบรับดีเป็นอย่างมากอย่างฟรีนเบกกี้เข้ามารับบทโดยตัวซีรีส์เองยังไม่ได้มีกำหนดออกอากาศแต่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการถ่ายทำแต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เลสไทยที่น่าจับตามองและน่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของเนื้อเรื่องที่พาเราย้อนยุคไปในช่วงที่สังคมยังไม่เปิดกว้างยอมรับและเข้าใจในความหลากหลายทางเพศ แปด Lucky My Love รักนี้มากับดวง Lucky My Love รักนี้มากับดวงมินิซีรีส์ GL น่ารักสดใสโรแมนติกคอมเมดี้บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องการใช้ดวงในการนำพาความรักอย่างนับดาวสาวออฟฟิศที่เธอมักต้องเจอแต่เรื่องโชคไม่ดีจนกระทั่งเธอได้พบกับเวลาหญิงสาวที่มีโลกส่วนตัวสูงและไม่เชื่อในเรื่องความรักแต่ด้วยความที่ทั้งคู่ต้องทำงานร่วมกันจึงก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาเกิดเป็นความรัก สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือเป็นมินิซีรีส์ความยาวสามตอนที่ให้อารมณ์สดใสน่ารักเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องลองไปรับชมกันเลย เก้า อากงจ๋าป๊าไม่รู้ Love of Secret มินิซีรีส์ GL หรือหญิงรักหญิงที่ทำออกมาได้น่ารักอบอุ่นหัวใจมากๆบอกเล่าเรื่องราวของปันปันนักศึกษาแพทย์มีคุณพ่ออย่างภูริศัลยกรรมแพทย์ชื่อดังและเต็มเปี่ยมไปด้วยความคาดหวังให้ลูกสาวเรียนจบมาได้เป็นหมอเหมือนตนเองแต่ตัวของปันปันนั้นมีความฝันที่อยากจะเป็นไอดอลทำให้เธอต้องปกปิดความฝันนี้เอาไว้และแอบไปสมัครเป็นไอดอลอย่างลับๆแต่กฎของไอดอลเองก็มีข้อห้ามมีแฟนอยู่แต่ตัวเธอก็มีแฟนสาวอย่างไอติมที่ควบตำแหน่งเพื่อนสนิทและแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเธออยู่เสมอด้วย ซีรีส์เรื่องนี้อาจไม่ได้เน้นไปในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ของหญิงสาวทั้งคู่แต่ก็สอดแทรกเรื่องราวของครอบครัวการต้องการการยอมรับความเข้าอกเข้าใจและการสนับสนุนกันภายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีแม้จะเป็นซีรีส์ตอนสั้นๆแต่ประเด็นในเรื่องก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่อบอุ่นหัวใจและน่าติดตามรับชมเป็นอย่างมาก สิบ Show Me Love The Series แค่อยากบอกรัก มีนาหญิงสาวที่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงและความฝันของเธอก็คือการเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแต่ด้วยปัญหาด้านครอบครัวทำให้เธอต้องย้ายไปอยู่กับป้าในกรุงเทพและเธอก็ได้ออกเดินทางตามความฝันด้วยการประกวดร้องเพลงเชอรีนหญิงสาวที่เคยผิดหวังจากการประกวดนางงามมาแล้วหลายเวทีทำให้เธอหมดความมั่นใจในตัวเองและผันตัวมาเป็นผู้จัดการนางงามคอยดูแลคิวงานและการออกอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งนางงามที่เธอดูแลรับผิดชอบอยู่นั้นก็เป็นเพื่อนของเชอรีนเองจนวันหนึ่งเชอรีนได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่การประกวดนางงามอีกครั้ง เธอจะคว้าโอกาสนี้ไว้และทำตามความฝันได้สำเร็จหรือไม่ไปตามลุ้นกันค่ะ ซีรีส์ยูริเรื่องไหนทำถึงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะวันนี้ของตัวลาไปก่อนตอนนี้เรือแล่นไม่ไหวขอบคุณที่รับชม